สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกับ A อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของผม ก็เลยขี่รถเล่นเพื่อจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงร้าน Born Biker นะครับ ร้าน Born Biker อยู่ที่พัทยานะครับ ในเส้นหนองปลือ ร้านนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์แต่งกาย หมวกกันน็อกต่างๆ ถุงมือ แล้วก็ของเหลวน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีการ service เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ทำได้หลายแบรนด์เลย แบบผมเข้ามาถึงร้านก็เห็นฮาเล่มารอ service อยู่หลายคันเลยครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนของเหลวเจ้าคันนี้ อันนี้เป็นภายในร้านนะครับ ในร้านก็มีสปริงเกอร์นะครับ มารอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนกัน แล้วก็หน้ากาก2ลำนั้นมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันโช้ค มียาง มีการถ่วงยาง นี่สวยมากครับ คันนี้ 95 ปีสปริงเกอร์ ของพี่ๆกลุ่ม Immortal นะครับ ร้านนี้เป็นมีอุปกรณ์แต่ง มีกลอง มีพวกหัวเทียนไว้รอรับเลย ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในร้านหมวกกันน็อกนะครับ ก็จะมีพวกเบล นี่มีหมวกฮาร์เลย์ด้วย อันนี้ของ Life and Custom มี KYT มี Fox มีถุงมือหลากหลายแบรนด์นะครับ หลายไซส์เลย Moto Twist ก็มี ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาเลยครับ มีให้เลือกหลายอย่างแน่นอน ในร้านนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับวิบากเยอะนะครับ พวกชุด พวกเกาะกาด เพราะว่าทางฝั่งนี้ครับ ทางฝั่งพัทยาจะมีกลุ่มวิบากเยอะ นี่แว่นก็มี ลองผ่านมาแถวนี้ลองมาแวะกัน ตอนนี้คันนี้ผมก็มาเช็คลูกปืนล้อหน้า ลูกปืนคอ แล้วก็ตั้งใจที่จะมาเช็คยางแล้วก็ถ่วงล้อนะครับ เพราะปกติแล้ว <laughs> ผมจะ service เกี่ยวกับของเหลวเองตลอด อันนี้เจ้าของร้านนะครับ พี่หน่องมาดูแลเองเลยวันนี้ผมมาลองน้ำมันยี่ห้อใหม่นะครับ ชื่อว่า GUS เป็นน้ำมันที่ผลิตโดยคนไทย เป็นรุ่นพี่ในกลุ่มผลิตขึ้นมา ตัวนี้ก็ผมก็อยากลองว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือน้ำมันเก่าค่อนข้างเหนียวมาก ไม่ได้ถ่ายมานานครับ ทั้งดำทั้งหนืดเลย ตอนนี้ผมก็ใส่ GUS เข้าไปใหม่ ผมเลือกใช้
Yeah, well,
10W60 แต่ปกติ Harley เราจะใช้ 50 แต่พอดีมาตรฐานของอเมริกากับไทยครับ เราสร้างเกรดน้ำมันไม่เหมือนกันด้วยสภาวะอากาศ ทีเนี้ยความหนืดของ 60 เราสามารถที่จะไปลื่นเทียบเท่าได้กับ 40 หรือ 50 ของอเมริกาเลย วันนี้ผมก็เลยจะมาลองตัวนี้กัน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ สตาร์ทเครื่องวอร์มรอซะหน่อย เดี๋ยวเราออกไปลองรถกันดีกว่า หลังจาก ขี่ออกมาได้แป๊บนึงก็ฝนตกนะครับ ก็ทีนี้ก็ลองได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวผมกลับมาเล่าให้ฟังครั้งหน้าว่า ผมใช้น้ำมันตัวนี้แล้วเป็นยังไง